สำหรับในวันนี้ก็มีกระแสข่าวนะครับที่เข้ามาถามอยู่เสมอนะครับในเรื่องของการที่จะนำญาติพี่น้องที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดินทางเข้ามารักษาในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับก็ขอประกาศไว้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับสำหรับจังหวัดเชียงใหม่เรายินดีต้อนรับยินดีรับนะครับผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เดินทางเข้ามารักษาในจังหวัดนะครับแต่ว่าท่านจะต้องแจ้งให้ท่านหรือว่าบุคคลเหล่านั้นนะครับปฏิบัติตามเงื่อนไขในการป้องกันโรคของจังหวัดเชียงใหม่ให้ถูกต้องนะครับโดยผู้ที่จะเดินทางเข้ามารักษาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะต้องมีผลตรวจมาจาก จังหวัดต้นทางมาก่อนนะครับแล้วก็ให้ติดต่อมาที่ call center นะครับของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะครับเพื่อที่ทำการนัดหมายกันว่าจะไปตรงจุดไหนจะไปลงตรงไหนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดหรือว่าการกระจายเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอเน้นย้ำว่าขอให้ติดต่อที่หมายเลข call center นะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สาม หนึ่ง แปด แปด และ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สาม หนึ่ง แปด เก้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เท่านั้นนะครับถ้าท่านเข้ามาโดยไม่ติดต่อ call center ก็ถือว่าเป็นการการกระทำผิดนะครับตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับรวมทั้งรถที่จะ รับจ้างพาผู้ติดเชื้อเดินทางเข้ามานะครับท่านก็ต้องสอบถามด้วยนะครับว่าบุคคลเหล่านั้นได้มีการติดต่อ call center แล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่ได้ติดต่อแล้วท่านพาเข้ามาก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากในเรื่องของการดำเนินการตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อต้องเคร่งครัดและก็ปฏิบัติตามอย่างถูกต้องด้วยนะครับ